สวัสดีครับวันนี้ พี่ Thana PhaPloen จะพาไปเพลินที่ สวนสะเดาทวายนะครับ สะเดาส่วนนี้จะเป็นสะเดาพันธุ์ ขาวผ่องนะครับซึ่งเป็นสะเดามัน ขมนิดๆแต่อร่อยมากๆเลย มาตามมาชม
โยนลงมาเลย
มาช่วยกันเก็บเลยครับ
เออแม่นไว้ โยนใส่รถแม่นไว้ มองไปเป็น มองไปเห็น แล้วก็ รถขนเงินรถขนเงิน ไม่ได้ตามไป
ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกา อากาศเริ่มเย็น เริ่มมืดแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ